ฝุ่นเยอะมากเลยอ่ะ
เกิดเรื่องใหญ่ทุกคน
ทำไงดีอ่ะเฟลินไม่มีที่เล่นเลย
ใช่ บ้านเราไม่ พี เอ็ม สีแดง สีม่วง สีเหลือง สีเขียวไม่มีเขียวเลยอ่ะ
นี่วันนี้วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบสามมกราค
ใช่ใช่
ม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งนั่นหมายถึงว่าวันนี้กทมครับมี
อ๋อ
พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นสีม่วงเกิน สองร้อย
ใช่
ไปแล้ว
ใช่ คือมันอันตรายมาก ตอนแรกอะเรา plan วันนี้ว่าเราจะไปพาเฟลินไปเที่ยวสวนสัตว์ แต่คือเราไปไม่ได้เลย เพราะว่าเออมันอันตรายต่อเด็กอะเนาะอืม
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ในในบ้านน่าจะปลอดภัยสุดใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
ในบ้านปลอดภัยเนาะ
ใช่ไหมเฟลินตอบก่อน
แต่ว่าตอนนี้ก็คืออ่ะเข้ามาดูอย่างที่เห็นเนาะว่าเนี่ยเราก็จะมีห้องเล่นของเฟลิน
อ่าใช่
อยู่ข้างล่าง
นี่ครับผม
นี่เหลือยัง
ครับเลย
มันก็คือ
<laughs> สดจัด
ก็คือเล่นกันอยู่อย่างนี้แหละ แต่ว่าบางทีแล้วอ่ะเราก็รู้สึกว่ามันก็เบื่อใช่ไหมลูกทำไมอ่ะ มันเบื่อแล้วเหรอ
เนี่ย เขาอยากออกไปข้างนอกไง
แต่มันออกไม่ได้ลูกวันนี้เราไปหาพี่หมูเด้งไม่ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันสีแบบสีร้อยแปดสิบร้อยเท่าไหร่
โอ้ยตอนนี้สองร้อยกว่าอยู่
อ๋อมันไม่ได้นะคะเฟลิน
สองร้อยกว่าอยู่
ซึ่งมันอันตรายเนาะ
อันตรายมากครับ
วันนี้เราเล่นอยู่ในบ้านนะคะเฟลินแม่จะบอกความลับว่า
อืม
บ้านเราอ่ะมีสวนสนุกนะรู้หรือเปล่า เราเตรียมไว้ตั้งแต่เฟลินอยู่ในท้องเลย ตอนนี้จะได้เล่นสักทีนึง
<laughs> ได้เล่นแล้วค่ะ
แต่ว่าแต่ว่ามันเกิดเรื่องใหญ่ก็คือว่าตอนนี้ห้องส่งสวนสนุกของเราอ่ะ
ใช่มันเป็นห้องที่พร้อมมากๆ
มันเป็นห้องที่ไม่พร้อมเลย เพราะว่าพ่อพ่อเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ก็ตอนนี้เขายังไม่ได้เล่นไง
พ่อไปเคลียร์พ่อไปเคลียร์เดี๋ยวแม่อยู่ตรงนี้
เอา เอาแม่ไปด้วยกันดิไปดูกันว่าตรงไหนจะเอาอะไรวางมั่ง
ไป
แล้วแล้วก็บ่อบงบ่อบอลอะไรอย่างงี้
อันนี้อ่ะไปดูก่อนนะคะ
เออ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 
อันนี้ก็คือห้องรกมากเดี๋ยวแม่มาเก็บตรงนี้
อ่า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 โอเคครับตามครับ
เนี่ย ฝุ่นเริ่มมาแล้วเนี่ยแล้วพ่อพ่อเขาเป็นคนแต่ง
ฝุ่นมาจาก พี เอ็ม นี่แหละ
พ่อทำความสะอาดอย่าให้มีฝุ่น
อันนี้พ่อให้ไม่เกินสิบนาทีนะฮะ
เอาให้สะอาดเลยนะ
เป็นลมอยู่ตรงนี้แหละเป็นลมอยู่ตรงนี้แหละ
นี่จริงๆอันนี้เฟลินเล่นได้ อะไรที่เฟลินเล่นได้บ้างเฮ้ยอันนี้ถอดได้เหรอ
พอได้
อ๋อ
เป็นตัวเข็น
เฮ้ย เฮ้ยนี่เฟลินเล่นได้
เดี๋ยวนะทำทำเหมือนยังไม่เคยเห็นเห็นหมดแล้ว
ไม่ไม่ จำไม่ได้
อ๋อลืมลืม
แต่พ่อบอบอล
บอบอล ในเมื่อไม่มีบอลเราเลยเอาของมาใส่แทนบอลเนี่ย
งั้นพ่อต้องเคลียร์ให้หมดนะ
อันนี้ง่ายมากเลยสำหรับพ่อแล้วก็เป็นพวกเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นอุปกรณ์ที่พ่อเห็นว่าเออมันยังไม่มีใครมายุ่ง
เออเนี่ยตอนนี้เขามาทวงแล้วอ่ะ
<laughs> เขาว่าทวงแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นรอพ่อไม่นานครับผม
ได้ ไปค่ะเราไปรอเล่นข้างล่างกันค่ะ
แล้วที่เหลือเป็นฝีมือของพ่อเอง
ไปเลยพ่อจัดการค่ะ
ครับ ก่อนอื่นเลยต้อง <laughs> เอาแมสมาเพราะว่าฝุ่นเยอะคือห้องเนี้ยพอไม่ได้เข้ามาปุ๊บเนี่ยไม่ได้เปิดแอร์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่า ฝุ่นก็จะมาแทนที่ เพราะว่าแอร์ตัวเนี้ยมันกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยแต่ว่าปัญหาคือพอมันไม่ได้เข้ามาเนี่ยฝุ่นมันก็จะเยอะครับทุกคนคราวนี้แหละเช็ดกันเรื่องใหญ่เลยโอเคใส่แมสก่อน ไป คือ <coughs> อุปกรณ์พี่ส่วนใหญ่ก็เป็นอุปกรณ์ถ่ายทำนี่แหละ มันกลายเป็นว่า มันไม่ค่อยจะมีพื้นที่วางเพราะว่า คือบ้านมันถูกวางไปด้วยของสิ่งอื่นหมดแล้วแล้วก็อันนี้มันกลายเป็นว่าพี่จะต้องหาที่วางใหม่ละ งานงอกแล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาเรามาวางนางฟ้าแม่ทุนหัวกันไม่รู้เฟลินจะชอบหรือเปล่านะ วางตำแหน่งไว้ก่อน ตอนนี้ก็ได้เวลาเอาผ้าเช็ดอุปกรณ์ที่เฟลินจะต้องใช้จับนั่งหรือบางทีอาจจะเรียกว่าเขาแทะด้วยนะครับเราก็มีผ้านาโนของเราชุบน้ำนิดนึง แล้วเราก็เช็ด เช็ดที่เขาแบบจำเป็นจะต้อง จับจำเป็นจะต้องถือกินหรืออะไรทำนองนี้นะครับ
กินไหม
ได้ยินเสียง
กินผักดื่มนมไหม
คนบางคนร้องไห้อยู่
อ้าว
โอ้ โห
คิดถึงพ่อ
คิดถึงหนักมาก
เอาพ่อลงตีลังกา
อาจู
อาจารย์ไปไป
คนเก่งขา คนเก่งขา โอ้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 
เล่านิทานไปจบหลายเล่มมากเลยค่ะพ่อพ่อ
อื
ไปพร้อมยัง
มน้ำตาหลั่งไหล
พร้อมเล่นยัง
หา
พร้อมเล่นยัง
พร้อมแล้ว
ไป
ไปดูห้องเขากันดีกว่า
นี่จะได้กำคนกำลังจะได้มีที่เล่นอันใหม่ต้องยิ้มแย้มค่ะ
อ่ะยิ้มแย้มแจ่มใส
ยิ้มแย้ม
พี่ว่าเขาง่วงนอนแล้วพี่เฟิร์น
ง่วงง่วง
เออเนี่ยจริงด้วย
ไปก่อนนอน
ดูน้ำตาครับน้ำตาแห่งความรักงานาย
หน้ามุ่ยเลย
จะหลับแล้วไป
มาค่ะนี่ห้องใหม่เฟลินเป็นไง
สะอาดแล้ว
เฮ้ยสะอาดจริงพ่อ
สะอาดแล้วจ้ะ
ดูเป็นไงคะลูก
มามาแม่ช่วยหน่อย
อ่ะลองนั่งนี่นี่เอายกเยกนี่ก่อนลองยกอันนี้เหรอ
เอานี้อันนี้อันนี้อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนตัวพีคเลย
อ่ะอ่ะ
อ่าผมเอาผมแม่ออกก่อน
อ่ะมา พ่อเฉย เอาละพ่อเฉย
ลงไหมลงไหมคะ
ไม่ลงอ่ะไม่ลงอ่ะงั้นพ่อนั่ง
อืม
อันนี้นี่
เอาแล้วเนี่ยบางอันนะยังลงเล่นไม่ได้นะน้องๆเพราะว่าเฟลินยังเล็กอยู่เนาะ
อ่ะมาค่ะเนี่ยเนี่ย
ไม่เอาครับเขาไม่คุ้นเขาไม่คุ้น
ไม่อ่ะ อ่ะพ่อนั่งดิพ่อนั่งดิพ่อนั่ง
พ่อนั่งได้ยังไงแตกนะ
ไม่ใช่นั่งพื้น
อ๋อ <laughs> นึกว่านั่งหมา
หนึ่งสองสาม อ่ะ
เย่
นี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนี่
ใส่อย่างนั้น
ทำไมอ่ะ
มาค่ะลูก
นี่ไงหมา
กลับกลับกลับ
ทำไมอ่ะแม่นั่งลองลอง
อ่ะแม่นั่งแม่ต้องชวนชวนเล่นแล้วเพราะเขาไม่คุ้นอันนั้นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอันนู้นดิ
นี่นี่นี่ เราเปิดได้ปะ อ๋อเหรอ
อันนั้นคานคานไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวหัวชน
อ่ะดูนี่ก่อน นี่นี่
อันนี้อันเนี้ย
อ่ะแม่นั่งไหม นั่งไหมคะ
เอาไหมคะ ไม่เอาหรอ
ทำไม
เอาพ่อนั่งพ่อนั่ง
นี่พ่อนั่งนะพ่อนั่งปุ๊บออกไม่ได้เลยนะ
เอาเอาเอาไม่ให้นั่งด้วย
อันนี้นี่นั่งเก้าอี้นั่งนี่
อืม
เอาไม่เอา ไม่เอา
นี่ของหนูหมดเลยนะคะลูก
นี่เนี่ยอยากรู้นะเนี่ย
ใช่อันนี้ของหนูหมดเลยนะ นั่งไหม
มองมองนะเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะแม่อ่ะให้ลองนั่งกัน
นั่งไหมนั่งไหม เนี่ย
เพิ่มความคุ้นเคยนี่ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็น โอ้ทำไมล่ะลูกง่วงนอนด้วยแหละ นี่อันนี้นี่แม่เล่นให้ดูนี่นี่เฟดิน
เอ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  พวกเรามาเททะเลด้วยกันเอาไหม
เอาไหม
อ่า
อันนี้เร็วๆทำไมอ่ะ
เนี่ยอ่ะถอดอันนี้ออกก็ได้ อ่ะถอดถอดออกอ่ะ อ่ะ
อันนี้
บึนบึน
บึนบึนเออเออใช่เขาไม่ค่อยชอบอะไรกระดกกระเดกปะ
อ๋อเหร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 อ
แต่ไม่ใช่หรอก
แล้วถ้าอย่างเงี้ยบึน
อ่ะไหม
ไม่เอาเหมือนกัน
นี่นี่นี่
ไม่เอาอะไรแล้ว
เป็นตัง
ก่อนหน้านี้ยังเอาอยู่เลย
นี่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 เอาไหมเนี่ยอันนี้เอาไหม
เนี่ยเนี่ย
กลัวแน่เลยพ่ออันเนี้ย
กลัวเหรอ
คือเฟลินเขาไม่ชอบอะไรที่มันไม่มั่นคงอะแต่ปกติเขาเป็นคนไม่กลัวอะไรใหม่นะ
เอาแต่ว่าวันนี้เขาดูกลัวมากเลยแม่
อันนี้นี่ ลูกบอลนี่ นี่ ยังไงมันเป็น
มีความมีความกลัว
มันเป็นอะไรไปหมดเลยทุกอย่างเลยเนี่ย
มีความกลัวเนี่ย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  นี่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  นี่ไงนี่ไงค่อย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 
เออนี่ไง
ค่อยค่อยใกล้ละครับใกล้ละใกล้ละเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีมีก็เอออาจับอีกทีจับอีกที มันไม่อันตรายเออ
มันมันนี่เป็นอะไรก่อนเนี่ยนี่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 นิ่ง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 นี่อยู่นี่นี่
โหไปสักไกลเลย
หนึ่งสองบึ้มมาเขาเล่นอันนี้
ไปสักไกลเลย อยากเล่นเลย
เอาป่ะ เนี่ยที่เนี่ยได้เล่นห้องเล่นอีกห้องหนึ่งไม่ชอบหรอ
ห้องหนูเลยเนี่ย
บอกก่อนอันนี้นะก็คือถ้าใครสนใจนะคะก็คือใครอยากรู้ว่าอะไรของอะไรก็คือไปย้อนดูได้นะเราเคยทำคลิปสนามเด็กเล่นของเฟลินแล้วใช่ปะอ่ะมาเฟลินมา มาเร็ว ไม่ลงนี่ไหมไม่เอาแน่เลยพ่อทำไมอ่ะ
ลงบ่อนี่สงสารเลยอ่ะ
ลงบอ
อืมบ่อบอลเนี่ยลงบ่อพ่นใสเลย
ไม่เอา ลง มาเร็ว ไม่เอาหรอ
อันนึงเจ้า
นี่นี่สิ่งที่คิดคืออะไรรู้ปะมาถึงปุ๊บตื่นเต้นเล่นใหญ่เลย
เย้
อ๋อวันนี้อ่ะอ่ะนี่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 อ่ะมาเร็วอ่ะเร็วมา
เริ่มมีความสนุกแล้วเริ่มมีความสนุกแล้ว
หนึ่งสองสามเย้ หนึ่งสองสามเย้
ถ้าอยากให้เขาหัวเราะต้องสูงกว่านี้
หนึ่งสองสามเย้
เนี่ย เนี่ย
เอาไป
อ่ะเริ่มเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้น
เริ่มดีขึ้นแล้วนะ
นี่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 ดูนะดูนะ
บุ้ม
เอ้
เย
เย้
้ อ้าวไม่มาเย้ ดีขึ้นดีขึ้นยัง
ดีขึ้น
อาการดีแล้วใช่ไหม
อาการดีกล้าจะแตะพื้นบ้างนิดหน่อย
นี่นี่เฟลินเดี๋ยวห้องเนี้ย
อืม
พอเรามีของเล่นเยอะๆใช่ป่ะ
อืม
มีหนังสือเยอะเนี่ยเดี๋ยวเราเอามาใส่ลิ้นชักพวกนี้ เตรียมไว้แล้วใช่ไหมคะ
อืมใช่ใช่
นี่นี่นี่อยากเล่นไหมอยากเล่นไหมอ่ะอ่ะขอให้ลูกจับหน่อยค่ะ อ่ะอันนี้หยิบเลยนี่หยิบ
นี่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  สควิดเกม
นี่หมากเก็บปะเนี่ย
มาเก็บดิอยู่ในสควิดเกมไงอันนี้ไม่ไม่ไม่ได้ดูสควิดเกมหมดเนี่ย
อ๋อเหรอ แม่เลี้ยงลูกไง เอามา มาเอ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 า เดินเดินปกติอะไม่เป็นคนแบบนี้นะวันนี้คืออะไรง่วงเหรอลูกแม่เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มคุ้นแล้วครับทุกคน
เริ่มคุ้นแล้วนี่เราจับได้นี่นี่ เกิดไหม นี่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 
เห็นปะล่ะ มันมีอย่างนี้ลูก
อ่ะลองไหมเฟลินลองไหมฮะอ่ะมาลองมา
นี่นี่ลงนี้ก่อนลงนี้ก่อน
อ่ะลงนี่อ่ะ
ลงนี้ก่อนลงนี้ก่อน
หลายอย่างเหลือเกิน วันนี้ทำไมวันนี้ไม่ลงนี่นี่แม่ลงให้ดู
อ่ะแม่ขาขาขาแม่ อ่ะหนึ่งอ่ะหนึ่งสอง
ไม่เอาเขาไม่ชอบเดี๋ยวเขากลัวยังไม่พร้อมยังง่วงง่วง
อ่ะไม่ออกไม่ออก ไม่ออกยังไม่พร้อมหรอก
ให้ดูให้จับก่อนอ่ะให้จับค่ะ
นี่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  ดึงดึงดึง ดึง แวง ว้าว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  นี่มันชนพุงพ่อนี่มันชนพุงพ่อนี่
นี่ นี่
ชนพุงพ่อนี่
นี่
อืม
นี่เอามาเร็วมาอ่ะลงไหมลงไหมคะ
ลงไหมคะไม่ลง
ไม่ลง รู้เรื่องด้วยเหรอลงไหมคะ ลงไหม
ลงป่ะ
นี่แม่นี่แม่ เอาไหมคะเอาไหมคะเอาไหม
เอางี้สไลเดอร์ดีกว่า
อ่ะสไลด์
อ่ะพี่โอ๊ตสไลเดอร์กัน
นี่
ไม่ละไม่ละ
ทำไมอ่ะวันนี้ไม่มันเป็นอะไร
เพราะว่าต้องคอยทำให้เขาคุ้นเคย
ปกติเขาไม่ใช่คนแบบนี้เลยนะ วันนี้เป็นอะไรลูก
แล้วดูดิเขาเกาะแบบหนับเลยอะเขาแบบจิกทุกอย่าง
ลงไหมลงนี้ไหมอ่ะแม่ลงให้ดูอ่ะลงกับแม่มา
จะลงได้ยังไงตรงนี้ยังไม่ลงนะ
นี่ไงมาลองดูลงกับแม่เนี่ยมา
ลงมังเหรอ
ลงมากับแม่มา พ่อเอาลงมาดิ
พ่อต้องลงด้วยเหรอ
ไม่ใช่
แม่ต้องออกมาพ่อถึงต้องลงไปเอง
ไม่ใช่ ให้เขาลงกับแม่ เร็วลงมาเร็วมา
ดูสภาพเนี้ยเฟิร์นดู ดูความหนึบ
เอาปล่อย
เกาะเป็นกาวเลย
เอาพ่อลงพ่อเอาปล่อยมา
ออกออกออกแล้วเอาลูกบอลออกด้วย
อ่ะพ่อลง
อ่ะนี่นำมาฟ้าแม่ทูนหัวนะลูกจะรู้จักได้ไหม
อะไรเนี่ย อ่ะลงหนึ่งสองสาม ยิ้มอยู่นะ หนึ่งสองสามเอาพ่อ อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะยิ้มอ่ะลงอ่ะลง ทำไมอ่ะปกติไม่ขี้กลัวแต่วันนี้เป็นอะไรลูกมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
แล้วพ่อทำไมต้องพับเพียบเนี่ย อ่ะเขายังไม่เอาไงเขายังไม่เอา เขาเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อก็ขึ้นไม่ได้สิ
อ่ะมา
เอาแม่แม่แม่ช่วยหน่อยเขาเขาเหยียบเอกพ่อ
อันหนึ่งสองสามทำไมเบลินร้องไห้
เอาแล้วเนี่ยเราไม่อยากอยู่ในนี้ด้วยกันเหรอ
นี่ อ่ะให้อาหารนี่นี่ให้อาหาร
อ่ะให้ค่ะ
ตอนแรกเราจะไปเขาดินอ่ะให้อาหารนี่นี่ให้อาหารพ่อเงียบ
อ่ะ
วันนี้ไม่เอาอะไรสักอย่างเลย
เอาเป็นว่าเราพยายามแล้วเราพยายามแล้วและนี่คือบ้านของเราซึ่งเขาไม่อยากอยู่บ้านเราเดี๋ยวลองไปถามข้างบ้านดูว่าเขาจะชอบไหม
ว่า ไม่จริงๆวันนี้เขาจะอยากเขาจะไปหาพี่หมูเด้ง
เออก็ใช่ไง
วันเนี้ยมันเลยเฟลเหรอลูก
เพราะว่าเขาไม่ได้ไม่อยากลงอะไรหรอก เขาอยากนอน
อ่ะไปงั้นไปนอน
ไปทุกคนทั้งนั้นพาเฟลินไป good afternoon ก่อนดีกว่าครับผม
ไปนอนก่อน ไปงั้นนะคะ
นะไปนอนกลางวันก่อน
แล้วลองตื่นมาแล้วเดี๋ยวลองดูอีกทีว่าอาการเป็นไง
โอเค bye bye ครับ bye bye ครับ
บ๊ายบาย
bye bye ค่ะเฟลินเฟลิน bye bye พี่โอนก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
bye bye ทางนี้ก่อนค่ะ bye bye ทุกคนก่อนค่ะอ่ะอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้พี่เฟิร์นน้องเฟลินและพี่อิงด้วยนะ นะฮะกดติดตามด้วยนะ
นี่ลิน บ๊ายบายแปะ